รู้สึกว่าญาณวิปยุตบางเหมือนกันนี่มีบางเต็มที เพราะว่าทิฏฐิผมว่าผมมีมาก ผมเป็นคนมีความรู้มีทิฏฐิความเห็นแรงเหมือนกันแต่มานะผมไม่เคยถือตัว ถ้าจะพูดถึงว่าแม้แต่เด็กจะมาลูบหลังลูบไหล่เล่นหรือว่าล้อเล่นผมก็ไม่เคยถือตัวงั้น รู้สึกว่าวิปยุตของผมนี่บางมากกว่างั้นบางคนก็ว่างั้นก็มี แต่จะเป็นจริงยังไงก็ไม่ทราบนะนี่ ฉะนั้นก็ จะรวมความแล้วก็หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเรามีเต็มเลยโลภะแปดเนี่ย มีเต็มเลย แล้วก็โกรธ หรือผูกพยาบาทเนี่ยก็สองเต็มเหมือนกัน หลงเหมือนกันเต็ม เต็มบริบูรณ์พูนสุขว่างั้นเถอะเรามีพร้อม ทำไมจึงว่าอย่างนั้นล่ะ แต่ถ้าหากว่าผู้ใดเกิดโสดาปัตติมรรคเป็นต้นขึ้นมาในสถานที่นี้คนใดคนหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยนะ อ่าเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะผมมีไม่ถึงนะให้ผมเต็มยังไงนี่อย่างนี้เป็นต้น นั่นก็ ต้องต้องนึกอยู่ว่า บรรดาเราทุกๆท่านที่มี จิตสิบสองดวงบริบูรณ์อยู่เนี่ย จงสังเกตดูสิว่าเรามีโลภมากหรือมีโกรธมาก นี่ เพราะว่าเกิดขึ้นในทุกๆวันเนี่ยเราก็ทราบได้ เพราะคนอื่นจะมารู้เท่าตัวเองเนี่ยไม่มีตัวเองต้องรู้ดีกว่าคนอื่น นี่พูดถึงเรื่องเรื่องของตัวเองนะ นี่แต่ต้องใช้การพิจารณาถึงจะรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นก็จิตอกุศลจิตบาปเนี่ยมีอยู่ในเราเนี่ยสิบสองดวงเต็ม แล้วนอกจากนั้นก็ หมวดที่สามนี่ก็มีมหากุศลฝ่ายญาณวิปยุต เป็นไทยๆก็หมายความว่าจิตบุญประเภทที่ไม่มีปัญญาเกิดร่วม สี่ดวง นะ แล้วก็จิตของพระอรหันต์มหากิริยาประเภทที่ไม่มีปัญญาเกิดร่วมเหมือนกันอีกสี่ สี่สองเป็นแปด จิตบาปเมื่อกี้อีกสิบสองเป็นยี่สิบ นี่จิตจิตยี่สิบดวงเนี่ยเรียกว่าอะไรในหมวดสามเนี่ย เราก็เรียกว่าอารัมมณิกะ เพราะเป็นผู้ที่เกิดขึ้นโดยพลการไม่ได้ จำเป็นจะต้องอาศัยยึดอาศัยเหนี่ยว อารมณ์กล่าวคือโลกีและบัญญัติจึงจะเกิดขึ้นได้ หมายความว่างั้นในบทที่สาม นี่ก็อธิบายไปแล้วเสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้ว ในในโน้นในคราวข้างเดือนเมษายนนั่นก่อนปิดนั่น เดินไปแล้ว คราวนี้เมื่อเล่าเข้าความมาถึงขนาดนี้แล้วก็วันนี้ก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็หมวดที่สี่ หมวดที่สี่นี้ตามแนวของสังหะ ที่พระอนุรุทธะได้เขียนไว้นี้ก็ได้แก่มหากุศล ญาณสัมปยุต ก็หมายความว่าจิตบุญที่ประกอบด้วยปัญญาสี่ดวง บุญก็หมายความว่าตั้งแต่จิตของพระอนาคา พระสกทาคาพระโสดา จนถึงติเหตุกปุถุชน ทวิเหตุกบุคคล เกิดได้ เดี๋ยวจะว่าแต่คนมีสองเหตุ คนมีเหตุสองไม่มีมาไม่มีปัญญาเกิดร่วม เกิดไม่ได้แล้วว่างั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ ตรงนี้ก็ขอให้นักศึกษาต้องต้องเข้าใจด้วย หมายความว่าเอ๊ะคนที่ เป็นทูเหตุหรือมีเหตุสองที่เรียกว่าทวิเหตุเนี่ย ทำวิปัสสนาทำฌานก็ไม่เกิด ไม่มีสิทธิที่จะได้บำเพ็ญไตรเหตุไปแล้วงั้น ไม่ใช่นะโยมนะไม่ใช่ คือหมายความว่าเราเกิดมาเป็นคนสองเหตุจริง แต่ว่ามีสิทธิที่จะบำเพ็ญกุศลไตรเหตุก็ได้ ได้เหมือนกันจำไว้ด้วย ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ นับเบื้องต่ำตั้งแต่ปุถุชนขึ้นไปถึงอนาคามี นับเบื้องสูงตั้งแต่อนาคามีจนมาถึงปุถุชน มหากุศลประเภทประกอบด้วยปัญญามีสิทธิที่เกิดได้เอาสั้นๆว่างั้น นี่สี่ดวงนะสี่ดวง แล้วก็ อภิญญากุศล หมายความว่าปัญจมปัญจมฌานอภิญญากุศลอีกหนึ่ง เป็นห้า เป็นห้าดวง จิตห้าดวงนี้ก็ท่านนักศึกษาก็คงก็คงจำได้อยู่เหมือนกันจำได้ อ่าคนนี้จิตห้าดวงที่ว่านี้ เป็นเรื่องใหม่ที่ได้พูดวันนี้ คือหมายความว่าถ้าเรียกตามสำนวนของปัฏฐานหรือปัจจัยที่ขณะเรียนขณะนี้แล้วก็ ชื่อตามภาษาบาลีว่าอารัมมณิกะ อารัมมณิกะ คือหมายความว่า จะต้องยึดเหนี่ยวเอา ปัจจัยอื่นตนเองจึงเกิดขึ้นได้หมายความว่างั้นจิตห้าดวงนี้ คราวนี้ท่านี้สิ่งที่ ที่ยึดเหนี่ยวที่ถูกยึดเหนี่ยวอะไรล่ะ ที่ถูกยึดเหนี่ยว ก็ อารมณ์ทั้งหมดก็มีปรมัตถอารมณ์บัญญัติอารมณ์ นะคุณ ทุกทุกท่าน คือหมายความว่าปรมัตถอารมณ์บัญญัติอารมณ์ ปรมัตถ์ก็มีจิตเจตสิกรูปและพระนิพพาน บัญญัติก็บัญญัติทุกอย่าง หมายความว่างั้น แต่ว่าจิตห้าดวงเนี่ยที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย คือมหากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาสี่ อภิญญากุศลหนึ่ง จิตห้าดวงเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยจิต จิตแปดสิบเจ็ด จิตแปดสิบเจ็ดดวง เว้นอรหัตตมรรคผลเสีย จำไว้ดี เจตสิกทั้งหมด รูปทั้งหมด นิพพาน แล้วก็บัญญัติหมดเลยทั้งหมดว่างั้นจ้ะ แปลว่าธรรมะทั้งหมดมีสิทธิรับไปทั้งหมดเลย เว้นเสียแต่ว่าอรหัตตมรรคอรหัตผลเท่านั้น เว้นสอง จะสงสัยไหมตรงเนี้ย ไม่สงสัยนะ อ๋อดีเข้าใจดี ตอนนี้ก็ไหนคุณโยมหรือท่านนักศึกษาผู้ใดที่สงสัยลองยกมือกันสิ ที่สงสัย เอ๊ะไม่มีใครสงสัยก็ใจหมดเนี่ย เอางั้นไม่ต้องอธิบายกันนั่น ต้องอธิบาย อ๋อเขาไม่รู้ อ๋ออย่างนั้นเลย นึกว่าเข้าใจแล้วแต่ มีคนสงสัยอาตมาจะอธิบายให้ผู้ที่สงสัยฟังแล้วก็โยมก็ อาตมาจะพูดเราต้องค่อยๆนะ ค่อยๆ อ่า เราลองเทียบดูอย่างนี้กันแล้วกัน มีพระอาจารย์บางท่าน อย่างเวลาเนี่ย มีพระครูองค์หนึ่งชื่อพระครูอุปตนิม อยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นผู้ที่มีจิตสูงอายุตั้งเราๆเก้าสิบปีได้ สมัยอาตมาเป็นเณรนี่ก็ ท่านก็แหมอายุมากอยู่แล้วตกในเราหกสิบ หกสิบ เดี๋ยวนี้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์เขาก็ยังเอาขึ้นคานหามไป อุปัชฌาย์อื่นก็มีก็ไม่ยอมก็จะต้องรับท่านไปเป็นอุปัชฌาย์ จะขึ้นหน้าวัดท่านนี้ก็ต้องเดินสะพานมาไกลใช่ คราวนี้ก็มี คนจรมาหาท่าน ท่านรู้ซะก่อนเนี่ย บอกว่าไปรับเทียมี ข้าหลวงมาหาฉันว่างั้น บอกบอกเขาเลยบอกบอกบอกล่วงหน้า ทั้งที่ไม่มีใครรู้เลย นี่ แล้วก็ส่วนใหญ่ใครมาหาก็รู้ล่วงหน้าอย่างนั้น เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ ตอนนี้ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่มีจิตธรรมดาแบบนี้เราจะทราบได้ไหมว่าท่านเป็นได้ท่านได้อะไร เนี่ย เราจะวัดวาได้ไหมว่าท่านพระครูอุปตนิมองค์นี้ท่านได้อะไร จิตท่านได้ภูมิไหน ได้ไหมเราไม่ทราบเลยไม่ทราบ นี่ นี่ต้องการจะเทียบให้ฟังว่า ฉันใดก็ดี บุคคลผู้ที่มีสิทธิใช้จิตมหากุศลญาณนสัมปยุต ก็ดี หรือว่าอภิญญาก็ดี ประเภทที่อยู่ในปุถุชนหรือว่าพระเสกบุคคลเนี่ย จะเข้าไปล่วงรู้ภูมิธรรมชั้นพระอรหันต์อรหันต์ที่เป็นมรรคเป็นผลเนี่ยได้ไหม ย่อมรู้ไม่ได้เลยเจ้า รู้ไม่ได้เหมือนกับเรารู้จิตของท่านพระครูที่ว่านี่ไม่ได้ แบบนั้นเลยทีเดียว พระครูอุปครับ พระครูอุปวัตนิมท่านชื่ออุป นี่ แล้วมีอายุยืนยืนมาก ถ้าไม่ทำอะไรนอกจากว่าทำใจเป็นวันหนึ่งโดยมาก แล้วก็มีมากพระลักษณะลักษณะนี้ก็มีหลายแห่ง วัดตานิม วัดตาวัดตานิมแล้วก็อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีฉะนั้นก็นี่นี่เพื่อยกให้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 ทราบนะ เพราะฉะนั้นก็สาเหตุที่ เว้นก็เพราะเหตุว่ารู้ไม่ได้ เหลือวิสัย หรืออีกในหนึ่งถ้าจะอุปมาให้ฟังอีกอย่างอย่างหนึ่งก็หมายความว่า อาตมาเปิดหนังสือขึ้น เห็นหนังสือติดกันดำไปหมดเลย ให้ท่านอ่านให้อาตมาฟังให้ให้ให้ดิฉันและให้กับผมฟังให้รู้เรื่องสักบรรทัดนึง อ่านไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าประสาทตาหรือสายตาเนี่ยไม่สามารถจะ แยกเอาระหว่างช่องเนี่ย ให้ห่างกันจนกระทั่งอ่านออกได้ให้รู้เรื่องไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องเอาแว่นมาขยาย เนี่ยถึงจะเห็นได้ นี่ข้อนี้ชั้นไหนก็ดี หมายความว่า มหากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาของพระอนาคามีบุคคลเป็นต้นลงมาเนี่ย ไม่สามารถจะไปรู้สิ่งละเอียดของพระอรหันต์ได้รู้ไม่ถึง จึงเว้นเสียหมายความว่างั้น เนี่ยจึงเว้นเสีย นอกจากนั้นก็สามารถรู้ได้หมด นี่ตามความตามเรื่องก็ว่างั้น แล้วคนนี้ก็ เมื่อจิตห้าดวง ดังที่กล่าวนามมาเมื่อกี้เนี่ย จะเกิดขึ้นต้องอาศัยปัจจัยคืออารมณ์ อารมณ์ที่ว่านั้น คือหมายความว่าอารมณ์ทั้งปรมัตถ์และบัญญัติยกเว้นอรหัตตมรรคอรหัตผลเสีย เพราะฉะนั้นก็รวมความได้ว่าปัจจัยในหมวดนี้อะไรล่ะ จิต จิตเจตสิกรูปและพระนิพพาน ยกเว้นอรหัตตมรรคผลเสีย แล้วก็บัญญัติทุกอย่างหมดเป็นอารัมมณปัจจัย จิตห้าดวงที่ว่านี้พร้อมด้วยเจตสิกที่เกิดร่วม เป็นอารัมมณปัจจยุบัน หรือเรียกชื่อในหนึ่งว่าอารัมมณิกา ที่เหลือนอกจากนั้น เป็นปัจจนิกไป นี่เป็นปัจจนิกธรรม นี่เฉพาะหมดนี้ก็ หวังว่าท่านนักศึกษาทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะเข้าใจบทนี้ บทที่ห้านี่ มันก็น่าแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง เราดูหนังสือนิทานก็ดีนิทานสุภาษิตหรือนิทานอะไรก็ตามเถอะ หรือเราไปดูเขา อ่าจำท้องสนามหลวงเมื่อวานเนี่ย พิธี แรกนาฝันนะ จงมีคงมีบางท่านไปดูหรอก จำได้เล่าเป็นต่อยหอยเชียวกันนะจำได้จำได้ดีแม่นยำ นี่ แต่ว่าอาตมาอยากจะให้เอากิริยาจิตแบบนั้นนะมาจำอย่างเงี้ย จำพวกจิตเท่านั้นดวงเอาเท่านั้นอารมณ์นะแม่นเหมือนอย่างก็จำเรื่องสนามหลวงเมื่อวานเนี่ย หมายท่านได้แล้วเก่งที่สุดเลยก็แล้วกันนะ ไม่จำไม่ค่อยได้ไม่ไม่ทราบเป็นยังไง เป็นของที่เรียกว่า ยากยากมาก อ่านี่สำหรับหมวด หมวดที่สี่นะ หมวดที่สี่ คราวนี้หมวดที่ห้าต่อไปหมวดที่ห้า นี่ที่อาตมาไม่ได้เขียนแล้วก็เล่าเรื่อยๆไปเนี่ย อาตมาเชื่อว่า มีอยู่แล้วนะ มีอยู่แล้วขอบอกไว้ด้วยต้องโยมเขียนไว้แล้วในในทั้งหามีมีอยู่แล้ว แต่ว่าว่าแต่ว่าโยมเข้าใจกันหรือไม่ นี่ จึงได้อธิบายฟังอีก แต่ว่าถ้าอธิบายเนี่ยอธิบายตามรูปของพระอนุรุทธะนะ ของของแบบนี้แบบของที่ท่านเขียนในตามบาลีนี่ นี่ อ่าแล้วคนนี้หมวดที่ห้า อ่าหมวดที่ห้า นี่ก็ จำนวนจิต ก็ได้แต่จิตหกดวงด้วยกัน จำนวนจิตหกดวงนะจำไว้หกดวง เมื่อตะกี้ห้าดวง เดี๋ยวเขียนเท่าไหร่ให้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 ทราบ คือจิตห้าดวงเมื่อตะกี้เนี่ยเป็นปัจจยุบัน เป็นปัจจยุบัน แล้วแล้วก็อารมณ์ทั้งหมดเว้นอรหัตตมรรคอรหัตผลเสียนั่นเป็นปัจจัย เป็นอารมณปัจจัย จิตห้าดวงนี้เป็นอารมณปัจจยุบัน นะแล้วก็รูปทั้งหมดเป็นปัจจนิก เท่านี้ก็หมวดที่ห้า อาตมาเขียนจำนวนจิตไปแล้วนะ นี่ที่เขียนไว้นี่ก็ จะเขียนตามตามลำดับภูมิตั้งแต่ต่ำขึ้นสูง คือว่ามโนทวาราวชนะหนึ่ง มโนทวารหนึ่งเรียกสั้นๆแล้วก็มหากิริยาญาณสัมปยุตสี่ดวง แล้วก็อภิญญากิริยาจิตหนึ่ง รวมเป็นหก แล้วก็เขียนสรุปท้ายว่ารับ อารมณ์ได้ทั้งหมด ไม่เว้นอะไรเลยว่างั้นฮะ ที่ในตำราของโยมบอกว่าสัพพารมณ์ว่างั้นสัพพารมณ์ รับอารมณ์ได้ทั้งหมด แล้วก็โปรดฟังหมวดนี้ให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 ้ดี มีทั้งหมดด้วยกันแปดหมวด เฉพาะหมวดนี้ก็จะต้องอธิบาย จิตแต่ละดวงให้ฟังซะก่อน ยกตัวอย่างถ้าจำนวนมากก็ยกตัวอย่างให้ฟังสักดวงหนึ่ง เวลานี้ท่านนักศึกษาทุกท่านนะมีมโนทวารนะ ทวารนี่แปลกันว่าประตู มโนนี่แปลกันว่าใจ นะแปลกันว่าใจ ก็นี่ประตูใจของโยมนะอะไรล่ะ ประตูใจของโยมนะอะไร มีบานแบบประตู โรงเรียนวัดสะเกษนี่หรือ มโนทวารประตูใจหมายความว่างั้น ประตูใจนี่แหมยากเดี๋ยวก่อนยากมาก คือยากหนึ่งยากขั้นแรกก็หมายความไม่เห็นตัว นี่ยากละยากหนึ่งละ ตอนนี้จำเป็นแล้วจะแล้วถ้าเอาเอาจะเอาใจมาพูดนะ ก็จำเป็นจะต้องเอาคัมภีร์ของท่านที่ท่านได้รจนาไว้ เพราะเราสาวกนี่สาวกานี่แปลว่าผู้ฟังตามหรือศึกษาตามมา นี่ คราวนี้คำว่าประตูนี่ ก็จะต้องมีผู้เดินเข้าเดินออก ตอนนี้มีปัญหาว่าประตูใจในสถานที่นี้อะไร ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์อรรถกถาบอกว่าจิตทุกดวงไม่พ้นความเป็นประตู ว่างั้นจิตทุกๆดวงเลยจะไม่พ้นความเป็นประตู แม้แต่คัมภีร์ของอาจารย์สายที่เขียนไว้แล้วก็มีเหมือนกันบอกว่าเป็นประตูทุกดวงเลย เพราะว่าทำหน้าที่ให้ให้ให้ผู้เดินเข้าเดินออกได้ คราวนี้สำหรับประตูใจในสถานที่นี้นะหมายอะไร ตามนัยยะของสังคหานี้ท่านหมายถึง จิตสิบเก้าดวง หมายถึงจิตสิบเก้าดวงจิตสิบเก้าดวงนั้นก็ได้แก่ภวังคจิตนั่นเองภวังคจิต อุเบกขาสันตีรณะสอง จำไม่ดีนะ มหาวิบากแปด สิบแล้ว สิบสองกับแปดนี่สิบแล้ว แล้วก็ มหคตาวิบากเก้า นี่พอพอพูดอย่างนี้ก็คงจะนึกออกมั้งท่า เก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าดวงนี่แหละประตูใจ เป็นประตูใจหมายความว่างั้น คราวนี้ ทราบแล้วยังคำว่าประตูใจทราบทราบแล้วนะ คราวนี้วิธีเปิดอ้าวเปิดยังไง เปิดประตูใจนี่ แล้วก็ ขณะที่ปิดประตูอยู่เป็นยังไงล่ะ ขณะหลับ เรานอนหลับสนิทเลยไม่ได้ฝันหรอก หลับสนิท บางคนก็สวดมนต์ไปแล้วก็หลับบางคนกำลังเจริญกรรมฐานแล้วก็หลับ อาตมายังพูดกับท่านสมภารวัดไททองเลยบอกว่า บอกว่าแหมก็ผมจำวัดไม่ค่อยได้ไม่ทราบเป็นไง เจริญอานาปาสิว่างั้น บอกว่าในยะไหนล่ะงั้นมีอยู่สี่ในด้วยกัน คือจะเป็นในตามลมหรือว่าในนับลม หรือว่าในกำหนดมันกำหนดลมหรือว่าในตั้งลมว่างั้น เพราะว่านัยยะเหล่านี้ก็ส่วนมากก็ให้มีสติตามลมอยู่เสมอ ต้องตื่นอยู่เสมอเนี่ย ท่านบอกว่ามีอีกในหนึ่งว่างั้นในของผมนี่หลับได้ว่างั้น ว่างั้นเอมีในเพิ่มมาอีก เจริญอานาไปแล้วหลับง่ายว่างั้นไม่ถึงห้านาทีว่างั้น เอนัยยะของท่านนี่ทำยากทำยาก คือจะเป็นมามาแก้มาจากฎีกาไหนก็ไม่ทราบ มีห้าในด้วยกันในละในละที่จะทำให้หลับอีกในหนึ่ง นี่ คราวนี้ก็พูดถึงว่าจะทำอะไรก็ตามเถอะหลับสนิทเรียกว่าไม่ฝันอะไรเลย ไม่ฝันโดยที่เรียกว่าธาตุวิปริต หรือคิดมากหรือเทวดาสังหรณ์หรือปุพพนิมิตสี่อย่างก็ไม่มี คือหลับสนิททีเดียว นั่นแปลว่าปิดประตู กำลังปิดประตูใจอยู่หมายความว่างั้น พอตื่นขึ้นมานึกแล้ว ตื่นขึ้นมานึกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอาตมาจะจะจะเขียนรูปรูปให้ดูนะประตู นี่พูดถึงมโนทวารนะพูดถึงมโนทวารให้ดู คือหมายความว่าเราก็ยังไม่ได้ลืมตาเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้ยินอะไร ยังไม่ได้กลิ่นยังไม่ได้ลิ้มรสยังไม่ได้ถูกต้องอะไร แต่ว่าพอตื่นขึ้นมา แล้วก็นึก ใช่ไหม บางทีบางคนนึกถึงถึงงานถึงการ บางคนนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงกรรมฐานแล้วแต่ถ้านึกอะไรก็ตาม แต่ว่าก่อนที่จะนึกขึ้นมานั่นน่ะ ที่เขียนตัวทอทหารไว้เขียนว่าตีเขียนว่านะเขียนว่าทะ นั่นน่ะทอทหารน่ะ นั่นภวังค์ทั้งนั้นเลย แต่สำหรับบรรดาพวกเรานี้จะมีสิทธิ์ที่ใช้ภวังค์ได้ ทั้งหมดด้วยกันเก้าดวง เก้าดวงนะ เก้าดวง คือหมายความว่าถ้าคนที่พิกลพิการมาแต่กำเนิด นี่หมายความว่ามีรูปร่างทุพพลภาพมาแต่กำเนิดทีเดียว ตามหลักฐานท่านก็บอกว่าบุญอ่อน บุญอ่อนเป็นญาณวิปยุต เป็นสสังขาริก และเป็นอุเบกขาเวทนา มีกิเลสล้อมหน้าล้อมหลังเป็นอย่างขนาดแล้วโอมะโกมะกะว่างั้นเถอะต่ำที่สุดว่างั้นเถอะอ่อนเต็มที ตอนนี้ก็เมื่อบุญกุศลอ่อนเช่นนั้นเมื่อนำมาเกิด ก็สร้างความเป็นมนุษย์มาให้สมบูรณ์ มีอวัยวะต่างๆทุพพลภาพมาแต่กำเนิด คนแบบนี้เกิดด้วยอุเบกขาสันติรณะกุศลวิบาก มีเหมือนกัน นี่ และนอกจากนั้นก็สูงขึ้นมาก็เป็นสองเหตุสามเหตุขึ้นมาตามลำดับ เพราะนั้นในบรรดาเราท่านทั้งหลายเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ภวังค์ได้เก้าดวง ถ้าต่ำกว่านั้นลงไปเป็นอบายสัตว์เช่นอย่างเดรัจฉานนี่ก็ใช้อุเบกขาอกุศล ตรงนั้น คราวนี้ถ้าหากว่า ภวังคุปัจเฉทะดวงนั้นไม่ขาดกระแส คือไม่ตัดกระแส หรือไม่ดับแล้วมโนทวารเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ การที่ภวังคุปัจเฉทะคือขาดกระแสภวังค์ลงนั่นนะคือเปิดประตูแล้ว เปิดแล้ว นี่เปิดประตูแล้ว มโนทวารจึงนึกถึงงานนึกถึงการนึกถึงพระพุทธรูปนึกถึงกรรมฐานแล้วแต่ นี่หมายความว่างั้น นี่ลักษณะของมโนทวารเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เราทุกเราทุกท่านเนี่ยมีหมดทุกคนเลยมโนทวาร หวังว่าพูดพูดอย่างนี้คงจะมีทางเข้าใจแล้วนะ หรือรู้มีอะไรอีก นะคำว่ามโนทวารเนี่ยเรามีทุกคน คราวนี้เมื่อเข้าใจคำว่ามโนทวารแบบนี้แล้วก็ เราก็ดึงไปถึงเรื่องคราวนี้ มโนทวารที่ว่ารับอารมณ์ได้ทั้งหมด แม้แต่มรรคผลนิพพานก็รับได้ เอ๊ะถ้ากันนั้นเราก็รับมรรคผลนิพพานได้บ้างสิงั้น ใช่ไหม นี่มีปัญหาไปถึงโน่นแล้วคนนี้ นี่ แต่ขออย่าลืมนะอย่าลืม อย่าลืมว่ามโนทวารเนี่ยอย่าว่าแต่พวกเราเลยแม้แต่สัตว์ในอบายก็มีเหมือนกัน มีประตูใจเหมือนกันหมายความว่างั้น เราก็มีประตูใจ แต่ว่าประตูใจของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ มีการมนสิการใส่ใจต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นอย่างว่าพอตื่นนอนพอรู้สึกตัวขึ้นมา การเปิดประตูใจที่จะรับอารมณ์ก็ต่างกันแล้ว บางคนนึกถึงอย่างอย่างพวกเนี้ย พวกเป็นในพรานเนี่ยพรานนกก็อ่ะวันนี้จะต้องไปดักนกที่นั่นดักนกที่นี่นึกไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว บางคนเป็นพรานเบ็ดก็ไปแล้วเรื่องปลาไปแล้วไปเรื่องบาปแล้ว บางคนที่เป็นใจเป็นกุศลหน่อยก็เอาวันนี้ที่วัดสะเกตจะมีบรรยายธรรมเห็นไหมต่างกันอยู่แล้วเนี่ยต่างกันอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะอาเสวนาแต่ชาติหนหลังต่างกัน นี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ มโนทวารที่ว่ารับอารมณ์ได้ทั้งหมดโดยที่สุดแม้แม้แต่พระนิพพานเนี่ยอย่าหมายถึงเราด้วย อย่าหมายถึงพวกเราด้วย ไอ้ถ้าพูดอย่างนั้นเราก็พวกเราก็ไม่มีส่วนจะรู้พระนิพพานที่บอกเปล่า ท่านท่านนักศึกษาผู้ใด ได้เกิดศรัทธาเลื่อมใสมอบตนไปเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วในขณะเดียวกันญาณก็เจริญขึ้นตามวาสนูปนิสัย จนกระทั่งถึงว่าถึงโคตภูหมายความว่างั้น จะขึ้นวิถีโคตภู แต่ไม่ใช่โคตภูแบบที่เขาเล่าไม่ใช่นะ บอกแหมเสียดายจริงเจ้าผมว่างั้น นี่ปฏิบัติกรรมฐานมาถึงโคตภูแล้วแหมย้อนกลับมาจะได้ว่างั้น ไม่ใช่งั้นไม่ใช่งั้นคนละอย่างนั่นโคตภูของท่านอีกรูปหนึ่ง คือหมายความว่าจวนจะเปลี่ยนวิถีขึ้นมาจะขึ้นวิถีวิถีมรรคว่างั้นเถอะ มโนทวารที่ใส่ใจนั่นน่ะจะต้องมีโอนไปท่านใช้คำว่า นิพพานโอนินัง ปัปพาลังเงื้อมไปโน้มไปน้อมไปหาที่สิ้นทุกข์คือพระนิพพาน นี่มโนทวารของท่านผู้นี้ก็มีสิทธิที่จะรับพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ แต่ไม่ใช่เอกันตาทีเดียวไม่ใช่ นี่ แล้วก็มโนทวารที่จะเป็นหัวหน้าวิถีของ ปัจเจเวคขณญาณ ก็มีสิทธิรับพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ นี่ หรือมโนทวารในวิถีมรรค ในมรรควิถีทุกทุกวิถีไป ก็รับพระนิพพานเป็นอารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นมโนทวารในที่นี้ต้องหมายมโนทวารที่เกิดกับบุคคลแบบนั้น ไม่ใช่หมายที่เกิดกับเรานี่ไม่ใช่ นะคงเข้าใจนะเข้าใจหมายหมายถึงอย่างนั้น นี่นี่หมดไปดวงแล้วดวงต้น คราวนี้มหากุศลให้หมดหมดนี่เลยนะ มหากุศลญาณสัมปยุต ประกอบด้วยปัญญานี่ก็ เมื่อพูดมาถึงปัญญานี่แล้วก็ ในวิสุทธิมรรคท่านก็แบ่งปัญญาไว้ถึงสามอย่างด้วยกัน แต่ว่าปัญญาที่เราควรจะทำความเข้าใจก็คือว่า มีอย่างนี้บอกว่าปัญญาเกิดจากการฟัง เกิดจากการคิดเกิดจากการเจริญภาวนา นี่ มีสามชั้นด้วยกัน แต่ตามหลักฐานที่มาที่แท้จริงแล้ว ที่ทำท่านนักศึกษาทั้งหลายขณะฟังอยู่นี่ก็ดีเกิดความรู้ใหม่ก็ดี หรือกลับไปแล้วไปดูไปพินิจพิจารณาจดจำมา มาใคร่ครวญที่พินิจพิจารณาก็ดี ตามคัมภีร์หลักฐานที่มาท่านไม่ได้ใช้ว่า ท่านไม่ได้ตีความว่าเป็นเป็นจินตามยปัญญาไม่ใช่ สงเคราะห์ในสุตตานะโยมนะ จำไว้ด้วย สงเคราะห์ในสุตตาหมดเลย ฉะนั้นบรรดาเราทุกๆคนเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่ใช้อยู่ก็ สุตตามยปัญญาภาวนามยปัญญาเท่านั้นเองที่เราจะมีสิทธิ์ที่ใช้ ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคท่านบอกว่า อรรถกถาท่านบอกว่า สำหรับจินตามยปัญญานี้จะเกิดขึ้นแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือปัจเจกพุทธะเท่านั้น ท่านบอกว่าชัดเลยว่างั้น นี่นี่ขอให้จำไว้ด้วย
การที่ในหนังสือเรื่องวิปัสสนาญาณที่วิจาร อะไรอย่างเงี้ยในวิถีนั้นจะใช้เป็นจินตาได้ช่วยได้
เพราะภาวนาภาวนาภาวนาคนนั้นจะคือแค่ภาวนาแล้ว
ที่นั้นจะใช้จินตาคือจินตาใช่ไหมคะ
พวกพวกภาวนาแล้ว ตรงข้อในภาวนาจะเป็นโดยตรงหรือโดยอ้อม
มีได้นะคะ จินตาภาวนา
จินตานี่ก็จะมีผู้อธิบายไว้แต่อาตมาก็ยังไม่พบหลักฐานนะ ไม่พบอาจจะมีได้ แต่ว่าที่ไปพบหลักฐานที่ที่แน่นอนก็ที่เราให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย
แต่ว่าวิปัสสนาที่ถูกต้องคือการเจริญจินตา
คือคือหมายความว่าโดยอ้อมโดยตรง ภาวนาโดยอ้อม ก็ไม่ชัดโดยตรงก็ภาวนาโดยตรงคือหมายความว่า ภาวนาญาณภาวนาญาณ ไม่มีแล้วเป็นภาวนาแล้วพวกนั้น
ว่าจะต้องแบบนั้น ขึ้นมาอย่างนั้นที่นั้นเป็นจินตาเนี่ย
ที่จริงก็จะจะน่าเป็นเหมือนกันนะแต่ว่ามันในในในแบบแผนไม่มีโยม คือจินตาเนี่ยหมายความว่าเขาคิดค้นหาเหตุหาผลด้วยตนเอง
อย่างที่อาจารย์เราไปแล้ว แล้วก็ต้องคิดค้นว่าตรงกับที่เราศึกษา ต้องตรงกับลักษณะอย่างนี้ต้องเป็น
ไม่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 ต้องถึงขนาดนั้นนะโยมนะเอางี้กันแล้วกัน ไม่ต้องถึงขนาดที่โยมถามเนี่ยเอาขนาดนี้กันแล้วกัน โยมฟังจากที่นี่ไปแล้วนะ พอกลับไปบ้านโยมก็ไม่ได้ฟังอีกแล้วคือว่าคิดนะใช่ไหม
อันนี้
อ่าคิดนึกกึกกลองใช่ไหม แม้หน้าเหลือเกินน่าจะสงเคราะห์ควรใช่ในในพวกจินตาเหลือเกิน แต่แล้วถ้าบอกสงเคราะห์เข้าในสุตตาว่าไง อ่าเป็นงั้น
แต่ที่นี้สำหรับที่เรา จะ จะเป็นตาแต่ไม่เป็นตาได้
ก็น่าจะเป็นแต่ว่าอาตมาไม่ไม่กล้ารับรองเพราะไม่พบที่มาโยมไม่กล้ารับรองนะ ถ้าท่านในคัมภีร์ใหญ่แล้วก็ถ้าเจอที่มาแล้วเราจะบอกแต่ที่เจอที่แล้วเป็นอย่างนั้น คือหมายความว่าจินตาในใช้ได้เฉพาะพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น นี่นี่แต่ก็เอาเอาตามคัมภีร์ให้ว่านะให้ฟัง คราวนี้พูดถึงปัญญานะ ปัญญานี้ก็หมายถึงว่า คราวนี้ก็ เมื่อพูดถึงปัญญาแล้ว สาชาติกับปัญญา นะ มาพร้อมกับวันเกิด คือพอพอ ท่านนักศึกษาหรือว่าอาตมาเนี่ยเกิดมาผู้ปัญญาก็มาพร้อมเลย หมายความมาพร้อมเลย คนผู้นี้ดี จะทำอะไรก็เฉลียวฉลาดจะเรียนอะไรก็ว่องไว นี่มีมีมาเดิมเลยทีเดียว นี่พวกหนึ่ง แล้วก็ ปาลิหาริกปัญญา ปาลิหาริกานี้ก็หมายถึงว่า คล้ายๆกับว่าเป็นแนวพวกเจเลว่างั้นเถอะ เจเลคล้ายๆกับว่าแล้วอุปมายังไงดี คล้ายๆกับว่าเราจะรู้ว่าข้าศึกอยู่ที่ไหนจะต้องใช้แนวหน้าคือแนวเจเลพวกดูข้าศึกคล้ายๆอย่างนั้น